การเจรจาพูดคุยเพื่อทำให้เกิดสันติสุขใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ซึ่งหยุดชะงักไปเป็นเวลาเกือบ1 ปีเต็มๆเพราะว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในของไทย ตอนนี้ถูกรื้อฟื้นแล้วครับ ข่าวนี้ก็คือวันที่ 7-9 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งก็เป็นเวลาอีก2 สัปดาห์ข้างหน้านี้เองนะครับก็จะมีการหารือรอบต่อไประหว่างตัวแทนรัฐบาลไทยกับตัวแทน BRN ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของไทยขณะนี้ การหารือรอบนี้จะเกิดขึ้นในกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียโดยมีนายพลซูกิฟลีไซนัลอาบิดีน อดีตผู้บัญชาการทหารของมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวก พลเอกซูกิฟลีเดินทางมากรุงเทพเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน มาตรวจสอบดูความพร้อมดูความมุ่งมั่นของฝ่ายไทย ในการที่จะกลับเข้าไปพูดคุยกับ BRN อีกครั้งหนึ่งคำตอบที่ได้ก็คือว่าฝ่ายไทยพร้อมครับ ซูกิฟลีก็บินกลับมาเลเซียแล้วก็ได้คำตอบแบบเดียวกันจาก BRN ว่าพร้อมจะกลับมานั่งคุยกับฝ่ายไทยอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่มีความสำคัญมากนะครับในการที่จะนำไปสู่สันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย คุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยของไทยบอกกับผมนะครับว่า หัวข้อการพูดคุยครั้งนี้นะครับจะอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่าเป็น Peace Roadmap หรือข้อตกลงสันติภาพเบื้องต้นนะครับที่ฝ่ายไทยและ BRN ได้ตกลงเห็นพ้องกันในการประชุมในการหารือรอบสุดท้ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ข้อตกลงที่ว่านี้มีชื่อเป็นทางการว่าแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือ JCPP นะครับ มีประเด็นหลักๆ3ประเด็นในข้อตกลงนี้ก็คือ 1 ทั้งสองฝ่ายจะพยายามที่จะลดระดับความรุนแรงในภาคใต้ของไทย 2 จะเปิดเวทีให้มีการปรึกษาหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในภาคใต้ไม่ปิดกั้นเฉพาะฝ่ายไทยหรือว่าฝ่าย BRN อย่างเดียวนะครับ 3 ทั้งสองฝ่ายก็พยายามที่จะบรรลุข้อตกลงสันติสุขให้ได้นะครับไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าจะต้องเริ่มกันเมื่อไหร่ยังไงแต่ว่า2 ปีดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ทางพลเอก ซูกิฟลีบอกว่าน่าจะเป็นกรอบเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับ คำถามก็คือว่าเราจะควรมีความหวังกับการพูดคุยรอบนี้และรอบต่อไปมากแค่ไหนนะครับถ้าไปฟังจากน้ำเสียงของคุณฉัตรชัยและก็พลเอกซูกิฟลีเนี่ยแล้วก็น่าจะตั้งความหวังไว้อย่างน้อยก็ระดับหนึ่งแล้วนะครับคุณฉัตรชัยบอกกับผมว่า หวังว่าภายในเดือนมีนาคมนี้ ฝ่ายไทยและ BRN จะสามารถลงนามอย่างเป็นทางการในข้อตกลง JCPP นี้ได้นะครับเป็นข้อตกลงเบื้องต้นตรงนี้เพื่อนำไปสู่การพูดคุยในกรอบที่มันใหญ่ขึ้น และคุณฉัตรชัยก็แสดงความหวังเช่นเดียวกันว่าภายในสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าเป็นอย่างช้า ก็น่าจะได้ข้อตกลงสันติสุขออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจน ในขณะที่พลเอกซูกิฟลีก็บอกกับผมเช่นเดียวกันนะครับว่า มีความคาดหวังอย่างสูงที่จะเห็นความคืบหน้าในเชิงบวกภายในปีนี้ ในการให้สัมภาษณ์กับผมเมื่อสัก ปลายปีที่แล้วนะครับ ซูกิฟฟี่ก็บอกกับผมว่าเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ละของการพูดคุยสันติสุขนะครับ แล้วก็หลังจากที่มาเยือนกรุงเทพครั้งนี้ ซูกิฟฟี่ก็บอกกับผมนะครับว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เห็นนั้นมันเริ่มสว่างสดใสมากขึ้นทุกทีเพราะฉะนั้นซูกิฟฟี่ในฐานะเป็นผู้อำนวยความสะดวกก็มีความหวังเช่นเดียวกันว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นภายในปีนี้ เอาละครับแต่ว่ามันจะเป็นแสงสว่างปลายท่อปลายอุโมงค์ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือจะสามารถลงนามกันได้แล้วก็สามารถพูดคุยกันแล้วก็นำไปสู่ข้อตกลงสันติสุขได้แค่ไหนยังไงก็ต้องดูการพูดคุยรอบแรกที่จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละครับ